วันนี้มีหลาย ๆ เหตุการณ์หลาย ๆ ท่านเลย ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ ก็อาจจะมีการ ติดตามในบางเหตุการณ์ในบางเรื่องราวอยู่แล้วนะคะ แต่เรื่องแรกเลยค่ะสำหรับบุคคลที่เป็นที่รู้จักกันมากมายก็คือคุณพิมรี่พายนั่นเอง โดยปกติเธอนะคะจะมีการไลฟ์สดขายของสินค้าอยู่แล้วนะคะ ในเพจส่วนตัวก็คือพิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ แต่เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ มันมีอยู่วันหนึ่ง เธอได้ไลฟ์เพื่อที่จะขายน้ำแร่ แต่มันไม่ใช่น้ำแร่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชม มันเป็นน้ำแร่ที่แถมชุดตรวจ Antigen Test Kit นั่นเอง ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวมาว่า มีการออกมาเตือนนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพิมรี่พายทำนั้นน่ะไม่ถูกต้อง โดยในไลฟ์ของคุณพิมรี่พายนะคะ ได้แจ้งว่าขายน้ำเปล่า ส่วนชุดตรวจโควิด เขาไม่ให้ขายออนไลน์ แต่ขายออฟไลน์เดินขายตามตลาดได้ เขากลัวอินเทอร์เน็ต ไม่ได้ขายแต่แถม ขายน้ำ200 บาทเดี๋ยวแพงไป เขาฟ้องกรมควบคุมโรค แต่นี่เป็นน้ำแร่สามโคกหากินยากมาก ขายขวดละ 120 บาท แถมชุดตรวจ 1 อัน ซึ่งคนที่ติดตามคุณพิมรี่พายนะคะ ก็สั่งซื้อโดยมียอดสั่งซื้อไปแล้วกว่า 12,000 ชุด ต่อมาค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ก็ได้ออกมาเตือนคุณพิมรี่พายนะคะ ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ มันผิดกฎหมาย โดยจะผิดกฎหมายทั้งหมด 3 กระทงเลย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของอย.รวมไปถึงพรบเครื่องมือแพทย์ ถือว่าการจำหน่ายจ่ายแจก มีความหมายเท่ากับเป็นการขายทั้งหมด อีกทั้งชุดตรวจ Antigen Test Kit นั้นอย.เขาบอกว่าอนุญาตให้มีการขายในร้านค้า ที่เป็นร้านขายยาหรือคลินิก และสถานพยาบาลเท่านั้น การโฆษณาก็ต้องมีการขออนุญาตก่อนจากอย.ด้วยนะคะ เมื่อมีการแจ้งเตือนคุณพิมรี่พายไปเนี่ย ก็ทำให้บรรดาเหล่าแฟนคลับของคุณพิมรี่พายเกิดความไม่พอใจนะคะ แล้วก็ เป็นคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าไม่พอใจเกี่ยวกับการทำงานของทางการกับคุณพิมรี่พายนั่นเอง โดยเฉพาะในกรณีชุดตรวจ Antigen Test Kit นั้น ที่ในวิกฤตยามนี้ทุกคนถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น การที่จะมาจำหน่ายจ่ายแจก โดยที่ตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย มันเป็นเหมือนการ CSR สังคม ก็เหมือนกับโครงการหลาย ๆ อันที่คุณพิมรี่พายเนี่ยเขาได้ช่วยเหลือในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง FC เขาก็บอกว่ารับรู้ความตั้งใจของเธอ ซึ่งหลังจากนี้ถ้ามีความคืบหน้า เราก็จะมาอัปเดตต่อไปค่ะ
WeRNews ข่าวในมือคุณ